ครับผมอยู่วัดพระโต้งนะครับ
แล้วจัดเลย
ข้องกับระฆังทัตีไปน้ำประจำประจำเลยเด้อ เอาครับก่อนจะเริ่มพิธี ในการทำพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ ก็ต้องขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์เด่นท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบุรพาราม มาจุดเทียนชัยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลาน ในครั้งนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ขอรับพอสิงหาเทียนร่องมาไหมเทียนร่องมีไหมหรอ หาเทียนร่องมาไหมพอเพิ่นไหม
พี่พี่พี่ว่างอยู่ข้างบักพร้าวพี่พระสิน ว่างอยู่ข้างบักพร้าวน่ะ
เออ โอ้นี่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 ว่างอยู่ข้างของพราวนี่
กดออกกัน
เอาขอกราบพระราธานีมนต์วันนี้มนต์เพิ่นไปแล้ว โอ้ดีที่อ่ะมนต์เด้อพอเด้อ
กดลงมาอ่า
อ่ามนต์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 ขนาดเดี๋ยวดู เงียบมือสิแล้วมันยกไก่มันบ่คือจังใส่ตัวน้อย
แม่มาเห็นนี่อยู่
ใส่ตัวน้อยใส่ไม่จอมสบาย เออ หัดไว้ให้มันมีประโยชน์ <laughs> นี่ ไปอุ้มมากเลยพ่อสิ ครับปีกายนี่ปูเย่ โอ้คืนสิบคำ สิบคำกับมื่อนี้วันดี วันที่เก้าเดือนเจ็ด คนพ่อมาบอกอ่าพ่อมาก็ให้หลวงพี่โต้งเป็นผู้จุดแทนอ่ะป๊อ พระอาจารย์ตุ๋ย ถ้าไม่มาต่อไปขอกลับไปเชิญคุณพ่อ สอพาโชคช่องยูทูบพ่อสอพาโชคขอกลับไปเชิญครับผม ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อ บายสีวันนี้อลังการมากจากนิดบายสี บ้านหนองบ่อขอบพระคุณลูกเต้าหลานทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ประกอบด้วยเมตตาคุณมุทิตาคุณกรุณาธิคุณ แก่ฝูงสัตว์ทั้งหลาย และเป็นผู้เป็นใหญ่แก่โลกทั้งสามฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายขอพึ่งใบบุญโพธิสมภารอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์ท่านวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชัยยาพุทธรรมพร้อมด้วยสูติภาทั้งหลายเพื่อได้จะทำพิธีอัญเชิญเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาสโมสรประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้เนื่องด้วยวันนี้หมู่ลูกหมู่หลานชาวช่อง ยูทูบ และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ทำพิธีบวงสรวงที่วัดป่าบูรพารามวันนี้ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจงทำพิธีให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาโสดทีเถิดสาธุ เอาสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นทีเพิงพันเต็มให้เพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสามขอให้เวลาหายกว่านี้เสียหายหลีกอย่าได้มาอยู่ข้างขิ้งเจ้าดังไหน อันว่าต้นตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไต่หงเนืองเกษาผมเกศเก้าดังดอกมาลาทัดสามือสิบเลี้ยนกระดังเทียนตั้งไต่แก้วตาเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังปะโทปะทีไทยบูชาเจ้ายอดคุณและทอนสาธุเด้ อ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้เว้าโกรธกูท่าเที่ยวไปมาบอกคองย่องยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั้นได้หลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหายโทษขอให้ลุประโทษให้เว้นห้อยห้าประการนิพพานสาธุ อิเมนาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณมเหสีนังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาขานัทสนังภูมิเมสุเจวะสกเคสุพรหมเทเวมหิติเกกาหาเมปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสเตชะสาสิทธิจิตจังสิทธิกมังสัพพสิทธิพระวันตุเตพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยาคารวตาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิพระวันตุเมอังสะสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโย ปิโยนาคะคันธปริตังปิยังมะมะนะชาริติ สา บันตาจักวาเรสุงตระกชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมคทังสาเคกะเมจะรูเปสิริสิขรตเตจันตระเควิมาเน ทีเพระเทจะคาเมตรุวนาคาเมเคหวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาธวเมสุนันตุ พุทธทัศนกะโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกะโลอายัมปทันตาสังฆปายรูปัสนกะโลอายัมปทัน ตา สาธุสาธุสาธุสิบนิ้วของข้าพระพุทธเจ้าพรามเทพชยาปรพุทธรรมจะขอกราบไหว้วันทานมัสการขอสรรเสริญและอัญเชิญคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณครูอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานแปดคุณพระคงคาสองคุณธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณนิสวาคุณอัศวาคุณปัสสวาคุณแก้วทั้งสามประการนวะโลกุตระธรรมเดชะข้าได้เราเรียนศิลปศาสตร์วิชาการใดๆขอยงประสิทธิ์คุณพระอาทิตย์ตกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเก้า
เอาก็ขออนุญาตสรุปไว้โลดครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าถ่ายยาวแบตสิเบิดครับพ่อพี่น้องครับ อ่าก็เลยตัดมาเป็นตัวเลขโลดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าในส่วนตัวเลขวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าในงานบวงสรวง อ่าที่วัดพระโต้งนะครับเป็นบวงสรวงใหญ่นะครับขอโชคขอลาภขอโชคขอชัยบวงสรวงเปิดภูมิ นะครับเลขที่ได้ก็คือเลขหางประทัดนะครับมีห้าเก้าหกแล้วก็เก้าสามครับพ่อพี่น้องครับเนาะเออห้าเก้าหก แล้วก็ เก้าสาม สิสังเกตเห็นได้ว่ามาตรงกันเด้ครับพ่อพี่น้องครับมีบางเลขที่ตรงกันกับเลข นางล่ำครับ อ่าเลขนางล่ำได้เจ็ด ห้าเก้า แล้วก็ศูนย์สาม นะครับเห็นว่ายังคงมีอ่าสามอยู่นะครับคันเก้า อ่าคันขึ้นไปอีกจักหน่อยก็จะเป็นศูนย์พอดีนะครับ อ่าสมมุติว่าขึ้นนะครับในส่วนของเจ็ดห้าเก้านี่ก็มีห้าเก้าแล้วครับที่ตรงกันนะครับอ่าเป็นเจ็ดห้าเก้าแต่เลขหางประทัดนี่เป็นหก ห้าเก้าซะนะครับก็ซับตำแหน่งกันอยู่แต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงกันเอาก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางครับพี่น้องครับอืมชอบก็จัดขัดกับพัน แต่ว่ามักกะ บ่ต้องลงทุนล่ะครับพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ขอบคุณขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีโชคดีมีชัยมีโชคมีลาภสมกับบวงสรวงใหญ่ กันสุขหูสุขคนบ่ว่าสิผู้มาบวงสรวงร่วมงานบวงสรวงแล้วก็ ผู้ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามทางคลิปของบุญพารวยอยู่คือกันสุขหูสุขคนเด้อ เออปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นบ่ว่าหน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภ ก็อย่าให้ของอย่าค่าใดๆครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตจบนำเสนอซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่ครับโชคดีมิใช่สุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ